วันนี้ใครอยากแข็งแรงต้องลุกขึ้นมาสู้ ใครที่เห็นด้วยกับซูเปอร์สปอร์ตฟิตเฟิร์มชัดๆ ขอให้สู้ลุกขึ้นมา Are you ready? Let's go! อยาก firm อยากฟิตอยากเด้งแต่ถ้ามัวนั่งเซ็งจะไปเจ๋งได้ยังไง อยากเท่อยากมีซิกแพคมัวแต่กิน snack มันจะไปผอมได้ยังไงอยากแซบอยากสวยไม่อยากย้วยแต่ก็ขี้เกียจด้วยแล้วจะไปสวยได้ยังไงส่องกระจกตีนกาโหแก่แต่ยังไม่เริ่มดูแลระวังจะโดนเรียกยายนะปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนดูสิคนขาด้วนยังเตะบอลได้สบายมัวแต่อ้างมัวแต่บ่นไม่เริ่มฟิตถึงเวลาเลิกคิดแล้วออกไปสู้ได้แล้วไป สู้สู้สู้ we can สู้สู้สู้ we can สู้สู้สู้มาสู้สู้สู้ you can do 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 super sport สู้สู้ super sport ฟิตไปด้วยกัน let's go สู้สู้สู้มาดิสู้สู้สู้ we can do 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 ไปด้วยกัน everybody สู้สู้สู้ we can สู้สู้สู้ we can สู้สู้สู้ฟิตไปด้วยกัน everybody สู้สู้สู้ super sport สู้สู้ super sport ฟิตไปด้วยกัน Supersports สู้สู้ ชินและซูเปอร์สปอร์ตขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนสู้ๆเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับ ฟิตเฟิร์มกันแล้วอย่าลืมช่วยกันดูและแชร์ เอ็ม วี เพลงสู้ดิสู้ด้วยนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญที่จะช่วยให้น้องๆในโรงเรียนที่ขาดแคลนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยอุปกรณ์กีฬาจากซูเปอร์สปอร์ตครับ นอกจากอุปกรณ์กีฬาแล้ว พี่ๆจากซูเปอร์สปอร์ตก็จะเข้าไปให้ความรู้ สอนทักษะการเล่นกีฬาต่างๆ ให้น้องๆในแต่ละโรงเรียนด้วย ช่วยกันนะครับ สู้ๆ